มันโกงที่จริงตาแรกมันก็โกง แต่เราไม่ได้ดูเฉยๆตัดควย สวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ AMIGO GANG ครับสำหรับวันนี้นะฮะเราก็มีเกมสนุกๆมาให้เล่นกันอีกแล้วนะครับสำหรับเกมวันนี้เราจะขอตั้งชื่อเกมว่ากระดกปั๊บรับโชคนะครับการง่ายๆนะเอาลูกบอลนะครับใส่ลงไปในกระดานกระดกแบบนี้ แล้วก็เหยียบปั๊บแบบนี้นะฮะ แล้วก็ให้อีกคนนึงนะครับ ซึ่งติดหมวกไว้บนหัวนะฮะไปรับอยู่ตรงฝั่งด้านนู้นนะครับเราจะแบ่งทีมออกเป็นสองทีมนะฮะโดยการโอนให้ออกหาทีมกัน
AMIGO นั่นก็คือพวกเราอาจจะเฟี้ยวก็ใครเขาเราก็ต้องขอโทษ หากว่าคุณอยากจะเป็นพวกเราและอยากจะเฟี้ยวก็ใครเขาขอให้คุณได้โปรด ขอแค่เพียงให้คุณนั้นช่วยกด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  subscribe
แพ้เริ่มก่อนนะ เพราะคนที่ชนะมันจะได้ไปแบบ
เจ็บตัว
เออเตรียมตัวแล้วจะได้ดูเกมไง กรรมการคุยเลยกรรมการไปตั้งตั้งตั้งมือเฉย
เอายิงชุบ
เอ้ยแพ้เริ่มก่อน
เอาแพ้เริ่มก่อนไอ้เหี้ย
Round one. Fight.
เอาเริ่ม รอเลยใช่ไหม อะไรครับอะไรครับผมเมื่อกี้ผมตีโดนหรือเปล่าก็ไม่เห็นจะโดนเลย
หัวเราะที่หลังดังกว่า
กี่ลูกแล้ว กี่ลูก
หนึ่งสองสาม เลยนะ
เร็ว สรุปสำหรับเกมแรกนะครับทีมสีส้มได้ไปทั้งหมดสามลูก แล้วมึงเจอกู
Round one. Fight.
นี่ก็นั่นก็คือพวกเราอาจจะเฟี้ยวก็ใครเขาเราก็ต้องขอ
เฮ้ยนิ้วได้ไง
เมื่อวานเนี้ยไปเช่าดีวีดีมาเรื่องหนึ่งเรื่องไทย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  ไทยไทย ไทยไทย นี่
เข้าไปเมื่อกี้เนี่ย มันเด้งขึ้นมาเออ สรุปนะครับเกมแรกของทีมสีเขียวนะครับได้ทั้งหมด ศูนย์คะแนน
Round two. Fight.
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเลย เลยเส้นเอาไหม เลยเส้นเลยเส้น เลยเส้นเป็นการ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเส้นอย่าเส้นอย่าเส้น อย่าเส้นอย่าเส้นอย่าเส้น
ทางของพี่เออ ไม่ต้องห่วงน้องอย่างน้อยก็ได้หนึ่งลูก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยติดขี้เมื่อกี้เนี่ยกระจายเลยอ่ะขี้แตก
ขี้แตก
สี่ศูนย์เลยเหรอ
พร้อมเรียก
สี่ศูนย์แล้ว โอ้ แล้วบอกแต่คนอื่นท่ากลางปีกตัวเองก็กลางงอกันอ่ะ
อันนั้นท่าไก่กลัวท่าเหี่ยวไอ้สัส เอาโมสักลูกนี่สักสี่ดิทิ้งห่างไป เออสอง เฮ้ยไปไหนวะ อยู่นี่
สรุปนะครับเกมที่สองนะครับทีมสีส้มทำไปได้หนึ่งลูกเท่านั้นนอกนั้นมันฟาวหมดมันโกงที่จริงตาแรกมันก็โกงแต่เราไม่ได้ดูเฉยๆเออ ตัดควยโกงมึงโกงโกง เกมที่สองของทีมสีเขียวนะครับแต่ว่าผมส่งตัวแทนลงไปรับแทนนะครับ import เข้ามาซื้อตัวมาเลย ทีมสีเขียวนะครับแต่ว่าผม โคตรเหนื่อยเลยเดี๋ยวผมให้ตัวช่วยลงไปช่วยแทนก่อนนะครับ
Round two, fight!
Amigo นั่นก็แปลว่าเพื่อนสนุกกันไม่ลางเลือน Amigo Amigo เฮ้ย Amigo นั่นแปลว่าสหาย
เฮ้ยได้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 โอ้ยไอ้สัตว์เอ้ย มึงมายืนใกล้อ่ะถ้านี่มันจะลงแล้วเมื่อกี้เนี่ย
เข้ามาแล้วเรา เข้ามาแล้วเว้ย เขาตกใจเมื่อกี้ดิ เอาให้ให้
ฮ่าฮ่าเห็นไหม
ไอ้เหี้ยแม่งได้ลูกเดียวไอ้สัสได้สี่ลูกยังไม่ขนาดนี้ ผมยาวนะเรา
แล้วเป็นแต้มไง
เสมอแล้ว
สรุปนะครับ สำหรับทีมสีเขียวนะครับเกมที่สองทำไปได้หนึ่งแต้ม บอกแล้วตอนแรกอ่อยให้เฉย แล้วเราจะมาตัดสินกันเกมที่สามนะครับเกมที่สามนี้นะครับลูกละสองคะแนน นะครับ ถ้าใครทำได้คะแนนมากกว่าแล้วไปลบกันกับเกมแรกๆนะครับใครทำได้มากกว่าคนนั้นชนะ
Final round, fight!
เฮ้ยเฮ้ยคุยอะไรยังไม่เอาเลย ยิงก่อนนะยิงก่อนนะ
เว้ยเฮียแม่งทุกทางเลยอะไอ้สัส
เดี๋ยวเมื่อกี้เขาคุยกันอยู่เขาไม่ได้เห็นไม่รู้ว่ามึงทำยังไง
โมมองหน้าพี่บอยพี่บอยก็
ฮะ มึงเอาแบบเออ มึงเอาแบบ
พี่บอยอยู่อย่างเงี้ย
เอาเชือกมัดไว้หรือเปล่าอะไรกูก็ไม่ได้ดูไง
แต่กล้องแต่กล้องนี่อยู่อย่างงี้นะแต่กล้องบอกพร้อมแล้ว
เกมที่สามนะครับ เกมนี้จะเป็นเกมละสองคะแนน แล้วเราจะนำผลคะแนนทั้งหมดมารวมกันนะครับใครทำได้มากกว่าทีมนั้นชนะ
น่ะไอ้เหี้ย ตอบให้ตัวเองจะชนะ ถ้าเราทำได้น้อยกว่าที่ตัวเองชนะเนี่ยไอ้เหี้ย
ตำแหน่งอยู่แล้ว โอเค
หมดตายหรือยัง
เริ่มครับ ตอนแรกเขาไปทำงานกันมันแอบไปซ้อมกันอยู่สองคน
ลงมาเลยเดี๋ยวพี่จะเปิดให้สวยๆเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพร้อมยัง พร้อมยังพร้อมยัง
สู้ไม่ได้หรอโกงไหน
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย
กูไม่มีอาวุธด้วย
เนี่ย
กูไม่มีอาวุธด้วย
เออ เฮ้ยเราเป็นหรือเปล่าเราเป็นหรือเปล่าเป็นหรือเปล่า
แค่นี้ก็ชนะแล้ว
โอ้โหลูกเดียวได้ลูกเดียวนะ ห้าสองแต้มแล้วน่ะ
หกคะแนนไหนเนี่ยฝั่งนู้นแม่งเพิ่งได้แค่ลูกเดียว
เฮ้ยถ้ากูได้หกลูกกูได้สิบสองคะแนนเลยนะ
มาโม
ทำไปเล่นอยู่นะ
ลงไป
เอ้ย
อะไรไม่รู้
เอาดิ
หนึ่ง
พร้อมยังมีเราถามว่าไปพร้อมเอาพร้อมยัง พร้อมยังพร้อมยัง
ไงทำอะไร
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
มันเหนื่อยเพราะมันเล่นอย่างนี้เหรอ
ใส่แดดด้วยนะ
Final round. Fight!
เอาเริ่มเล่นแล้วไง รบกวนสมาธิเอาใหม่ไหมเนี่ย ไม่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 ก็แค่ถามว่าถามว่าเริ่มเล่นแล้วไงมึงเริ่มเล่นก็เริ่มเล่นไปดิ มาเอาแล้ว ได้ สองสอง
เฮ้ย
ไปสองแล้วไปสองแล้ว
ตึงว่ะ
ได้สามคะแนนแล้ว
อันนี้กูได้เท่าไหร่แล้ว
อ่า
ห้า
เอ้า
เน็ตหก
เอ้า
เอ้ยไม่ใช่หกสิเจ็ดเนี่ย
มันได้หกมันได้หก
หกหกหก
อ๋อ
ลูกนั้นขี้โกงไงคนจะแพ้แม่งเอาทุกอย่าง
มึงอยู่ทีมไหนล่ะมึงอยู่ทีมไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกนี้กูเอาสามลูกเลยนะ
ตากล้องแม่งโกงช่วยเน็ตเดี๋ยวเถอะ เริ่มไหมล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูมาดิเว้ย กูมา ใครไปเก็บใครไปเก็บ
เอายัง เอานะ
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ข้ามมาแล้ว
ชนะแล้วครับชนะแล้วครับ ตอนแรกอ่อยให้เฉย
ใช่ใช่
เอายังเนี่ยเอายังเนี่ย แพ้แล้วเป็นคนเก็บของนะ
มาหกแต้มเกมท้าย ได้แดดจนหงอกขึ้นแล้ว
มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ก็ได้ แบบชนะแล้วอะ
ชนะแล้วยังไงก็ได้
โอ้ย ทิ้งขว้างเหรอ
ก็ชนะแล้วครับ
พอพอคะแนนห่างแม่งโยนทิ้งขว้างชนะแล้วเหรอ
สรุปนะครับสรุปกันแล้วว่าวันนี้ทีม
ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่อย่างมีความสุขหรอกวันนี้นะ
ทีม ทำไมกูไม่รู้สึกเหมือนกูชนะวะ ทีม สีเขียวเออสีเขียว ทีมสีเขียวชนะไปนะครับ ด้วยคะแนนเท่าไหร่วะ เจ็ดต่อหกคะแนน ถูกไหมเออที่จริง แรกๆเราก็ปล่อยให้อ่อยเขาไปก่อนนะครับหลังๆแล้วก็ เด็กแค่นี้ผมบีบหัวกินก็ได้
ป่วยแม่งขี้โกงทุกสถานการณ์เลยเฮีย
โอเคนะผมก็จบลงไปแล้วครับสำหรับการแข่งขันของเราในวันนี้นะครับ สรุปว่าสรุปว่าหิมะตกนะครับช่วงนี้
เฮียอะไรของเนี่ย
โอ้ย โอ้ย สรุปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ AMIGO GANG ด้วยนะครับแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
ใครเขาเราก็ต้องขอโทษ หากว่าคุณอยากจะเป็นพวกเราและอยากจะเฟี้ยวกับใครเขาก็ให้คุณได้โปรด ก็แค่เพียงให้คุณนั้นช่วยกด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  subscribe
เย้ กด subscribe และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา AMIGO GANG ด้วยนะจ๊ะ โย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 